จากสภาวะเศรษฐกิจทำให้ทุกคนต้องรีบเร่ง วิถีชีวิตของคนเราจึงต้องเปลี่ยนไป อากาศที่เต็มไปด้วยมลภาวะ คาร์บอนไดออกไซด์ ฝุ่นละออง อาหารที่เรารับประทานเข้าไปทุกวัน หนีไม่พ้นเรื่องสารเคมี เนื้อสัตว์ที่เรารับประทานเข้าไป ก็เลี้ยงด้วยอาหารเคมี พืชผักผลไม้ที่เรารับประทาน หนีไม่พ้นเรื่องของยาฆ่าแมลง คนเราในปัจจุบันจึงเต็มไปด้วยโรคภัย โรงพยาบาลก็แน่นไปด้วยผู้คนที่รอคิวรับการรักษายังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ชอบรับประทานอาหารเค็มจัด หวานจัด รับประทานก๋วยเตี๋ยว ใส่น้ำปลามากๆ ใส่น้ำตาลทราย ห้า ช้อน ล้วนเป็นสาเหตุของโรคภัยต่างๆ และความเสื่อมของร่างกายอย่างรวดเร็ว สถิติที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว คือโรคมะเร็ง โรคหัวใจขาดเลือด เส้นเลือดฝอยในสมองแตก อัมพฤกษ์ อัมพาต เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเส้นเลือดสูง กระดูกเสื่อมสาหร่ายแดงไบโอวันช่วยในเรื่องของโรคร้ายต่างๆ และความเสื่อมของร่างกายได้อย่างดี เนื่องจากไบโอวันผลิตจากสารแอสตาแซนทีน ซึ่งสกัดมาจากสาหร่ายแดงที่มีสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลก เป็นที่นิยมกันทั้งในยุโรปและอเมริกา ไบโอวันยังมีส่วนผสมของถั่งเช่า ซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีราคาแพง และดูแลสุขภาพร่างกายได้ดีของฝั่งเอเชีย